มันเป็นเรื่องของสังขารเป็นเรื่องของตัว
อวัยวะ
จริงๆนะก็คือ สังขารอาตมาเนี่ยมันยื้อไว้ มันยื้อไว้สั้นๆง่ายๆสรุป ไอ้ที่ไอทุกทีมันทวงว่าเมื่อไหร่จะตายสักทีวะ ไอทุกทีอ่ะ มันทวงไว้อย่างนั้น เมื่อไหร่จะตายสักทีวะ อาตมาก็ยื้อไว้ยื้อไว้ มันก็ไอมาทวง <laughs> นี่พูดสรุปสรุปไปฟังน่าตกใจ แต่ไม่ต้องตกใจหรอก อาตมาจะยื้อ มีความรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วจะยื้อไปให้นานที่สุดแต่แน่นอนมันไม่อยู่นิรันดรหรอกไม่อยู่ได้ตามที่เราต้องการอาตมาต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนี้เป็นต้น ซึ่งมันอาตมาก็ ไม่ไม่ไม่น่าว่าจะเป็นไปได้
ครับ
แต่เรามี จุดหมายปลายทางถึงเท่าไหร่ก็ช่างมัน ตั้งเป้าไว้เกินเกินไว้ก็ไม่เป็นไร เพื่อที่จะอยู่แล้วก็อาตมาว่าอาตมามีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่ได้เป็นชีวิตที่ทำลาย ไม่ได้เป็นชีวิตที่เป็นพิษเป็นภัย ถ้าจะมองกันตื้นๆง่ายๆเป็นภัยเป็นภัยต่อพวกทุจริตเป็นภัยต่อพวก อวิชชาพวกอวิชชา มันเป็นคนละเรื่องเป็นคนละขั้วกัน วิชากับอวิชชา แต่ว่าเป็นภัยก็เป็นภัยกับเขาแน่นอนเพราะเขาก็ต้องหลงไหลในใน ในอวิชชาของเขาเขาก็หลงไหลของเขาไป
ครับผม ที่ขอถามได้ไหมครับ
ได้
ที่พ่อท่านบอกว่ามีเจตนายื้อ ทำอายุสังขารให้ยืนยาวไปนี้ ผมพอจะเดาได้ว่า พ่อท่านต้องการที่จะเห็นความสำเร็จจากการสอนความพยายามสอนของพ่อท่าน พ่อท่านที่ยื้อๆเอาไว้เนี่ยมีความปรารถนาที่จะเห็นอะไรสำเร็จไหมครับ
ตามที่คุณพูดก็มีส่วน ตามที่คุณพูดก็มีส่วนแล้วอาตมาก็เห็นเห็นไปเรื่อยๆแล้ว แต่จุดมุ่งหมายไม่อยู่ที่ต้องการเห็น จุดมุ่งหมายต้องการที่จะสืบทอด ธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้า ให้มันมีคุณภาพให้มันมีประสิทธิภาพ เต็มที่ ซึ่งอาตมาก็ ยังไม่มั่นใจว่า เท่าที่ทำไปแล้วเนี่ยห้าสิบปีทำมาเนี่ย เนื้อของโลกุตรธรรมที่ทำมาได้บ้างเนี่ยอย่างพวกเราชาวอโศกนี่ได้แล้วได้บ้าง มันจะเป็น แก่นแกนมันจะเป็นต้นเชื้อต้นเชื้อของโลกุตระเนี่ย ที่มันจะไดลุมันจะเจือจางลงไปนะมันจะเจือจางลงไป เรื่อยๆอีกเหมือนกัน แต่ตอนนี้พยายามที่จะสร้างให้พวกเรา พวกเราได้และพวกเราก็เห็นว่าแต่ละคนก็จะพยายามที่จะสร้างเชื้อเนื้อสาระเชื้อเนื้อสาระของโลกุตระเนี่ย ให้เจริญโดยเฉพาะให้ตัวเองเจริญมันก็ แต่ละคนมันก็รวมกันแล้วมันก็เยอะใช่ไหม มันก็จะเป็นการ coefficient มันจะเป็น พลังงาน อัตราการก้าวหน้าทับทวี ที่มันสูงขึ้นเป็นลักษณะ กราฟอย่าง อย่างสูงอย่างชันเลย จนกว่าจะสุด พีคสุดมันก็จะมีที่สุด พอพีคสุดแล้วทีนี้มันก็จะลง จะเห็นว่าแพทเทิร์นที่อาตมาเขียนเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะ เพราะงั้นอาตมาก็ได้ตั้งไว้ห้าร้อยปี ห้าร้อยปีนี่อาตมารับผิดชอบ เผื่อไว้แล้วห้าร้อยปีเนี่ย นี่เกิดมาทำไปแล้ว ห้าสิบกว่าปีละ จะไปได้อีกไปได้เรื่อยๆนะ ไปถึง ถ้าเผื่อว่าใช้ coefficient มันจะได้อย่างสูงเก่งที่สุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต่เชื่อว่าไม่ถึง เมื่อไม่ถึงก็ต้องเกิดมาอีก ในระดับล่างเนี่ยห้าร้อยปี นะในสามเหลี่ยมที่มีสีเป็นแถบๆเนี่ยห้าร้อยปี นะแบ่งเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ นะ ร้อยห้า ห้าร้อยปี เพราะงั้นทำได้ สามสิบหกปีเจ็ดสิบสองปีทำเมื่อมา ถ้าไปถึงร้อยแปด นั่นก็จะได้เป็น เอ็กซ์ สาม ถ้าเป็นร้อยสี่โอ้ยไม่ใช่เป็นร้อย สี่สิบสี่ มันก็จะเป็น เอ็กซ์ สี่ เสร็จแล้วเหลือเศษอีกเจ็ดปี เป็นร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เสวยวิมุตติอีกเจ็ดปี <laughs> ถ้าจะว่า พูดกันอย่างโลกโลกก็ว่าทำงานไปปลดเกษียณเอาอายุร้อยห้าร้อยสี่สิบสี่ ปลดเกษียณเอาอายุร้อยสี่สิบสี่ เสร็จแล้วก็ เสวยวิมุตติไปอีกเจ็ดปี เสวยดูผลงานไป และทีนี้คุณภาพของเนื้องานโลกุตระมันก็จะมีตั้งแต่นั้นสูงสุดมันก็จะ มีเนื้อธรรมไป ไปอีกสองร้อยโอ้ย สองพันห้าร้อยกว่าปี ถึงจะหมดเชื้อ พุทธ เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะต้องพยายาม ใส่เชื้อโลกุตระนี้สร้างเชื้อโลกุตระนี้ให้มีประสิทธิภาพ ให้มีคุณภาพ เต็มที่มีเนื้อหาสาระของโลกุตระเต็มที่เท่าที่จะทำได้ มันยากแสนยากสุดยากเลย คนที่เขาไม่ไม่รู้เรื่องฟังแล้วไม่เข้าใจเลยพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปแล้วว่าโลกุตระธรรมนี่มันจะสูญ นะท่านตรัสไว้เลยนะอานีสูตรนะ ท่านก็ว่าไว้ชัดเจนแล้วว่ามันจะสูญไป ท่านตรัสพยากรณ์ไว้ตั้งแต่ ยังตรัสรู้ยังไม่นานนัก ว่าโลกุตรธรรมมันก็จะสูญไป ไม่เหลือ ในโลกของศาสนาพุทธพระพุทธเจ้า ไม่เหลือ ยังไม่หมดหรอกแต่มันมันมันความรู้โลกุตระมัน มันเสื่อมมันสิ้นไป ท่านตรัสไว้ นั่นแหละเมื่อนั่นแหละ มันเสื่อมไปนั่นแหละมันก็เป็นสภาวะจริง ในโลกของชาวพุทธจริงมันก็เสื่อม จริง มันก็เป็นจริงมาถึงนี่ สองพันห้าร้อย ปีนี่มันเสื่อมหมดแล้ว ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ โลกุตรธรรมไม่เหลือ ไปเหลือแต่คำสอนของผู้ที่รจนาขึ้นมาเป็นคำสอนของเขาไพเราะ อธิบายแปลเปลี่ยนอะไรต่ออะไรไปตามภาษาเขา พออาตมาเกิดมายุคนี้ก็ไอ้ยา เจอกลองอนากะ โอ้โห จริงตามพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยกลองอนากะหรือตะโพน หรือ บางทีก็แปลเป็นกลองเป็นตะโพนอะไร อ่า ใบเก่ามันไม่เหลือ เชื้อของความเป็นกลองเก่าซึ่งมีไม้มีองค์ประกอบก็มีหนังมีเชือกมีอะไรอะไรต่างๆนานามันไม่มีของเดิมเลยมันของ มันเป็นของใหม่เป็นของวัสดุใหม่เป็นวัตถุใหม่เป็นของประกอบขึ้นมาใหม่ มันมีชื่อเก่าเท่านั้นเหมือนชื่อคำว่าพุทธมันก็เก่า แต่คำว่าแต่เนื้อหาสาระของพุทธมันไม่มีมันเป็นของใหม่หมด มันไม่ใช่เนื้อแท้ของ กลองอนากะใบเก่าเลย เนี่ยอาตมาไม่ได้ไปอวดดีอวดเก่งพูดเอาดีเข้าตัวทำเป็นเก่งอะไร มันเป็นจริงแท้ๆเลยนะ ไม่มีใครหรอก ที่จะมาพูดเรื่องนี้แล้วกล้าพูดว่า คุณนั่นแหละจะมาเป็นผู้ที่ทำเนื้อใหม่ของกลองใบนี้กลองอากาศนี้คืนมา ไม่มีใครกล้าพูดหรอกนอกจากโพธิรักษ์ นะ แล้วทีนี้เอาคืนมาได้จริงมา จริงไหม เอาคืนมานี่คืออะไรเอาโลกุตรธรรมคืนมาเอามาให้เกิดจริงเป็นจริงในมนุษยชาติ เกิดแล้ว เป็นแล้ว เป็นแต่เพียงว่าอาตมาบอกแล้ว พูดไปแล้วว่าอาตมายังไม่มั่นใจว่ามันจะ มั่นคงยืนนาน เพียงพอ แต่ก็มีคนเริ่มรับรู้รับได้เข้าใจเข้าใจเพิ่มขึ้น ดีไม่ดีต่างประเทศก็จะ เข้าใจในอนาคต ตอนนี้ก็ไม่รู้ได้อาตมาไม่มีเครื่องเช็ค แล้วมีคนต่างประเทศเขารู้ไหมเพราะเราไม่ได้ มีคนแปลเป็นภาษาอะไรอะไรออกไปอื่นๆมีแต่ภาษาไทย
ครับ
ภาษาไทยก็ไม่ค่อยอ่านกันเลย